สวัสดีครับท่านก็ยังอยู่กับร้านช่างจ๋องโมดิฟายนะครับ นี่ก็มา test เสียงจูนเสียงกันนิดนึงครับ ก่อนจะส่งให้ลูกค้า ลูกค้าจะมารับพรุ่งนี้นะครับ ก็เอามาไว้ที่ร้าน เป็นน่าจะหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะครับ เอามาตรวจเช็คนะครับ หลังจากที่เอาไปใช้งานแล้วก่อนจะหมด รับประกันสินค้าหนึ่งเดือนนะครับ ก็เอามาตรวจเช็คก่อน คือมันไม่ได้เป็นอะไรครับ แต่ว่าอยากให้ปรับจูนเสียงนิดหน่อย แล้วก็ตรวจเช็ค ทุกอย่างก็ปกติดีนะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆครับสำหรับตู้ต้องบอกว่าเป็นตู้ลำโพงบลูทูธคาราโอเกะนะครับ ซึ่งจะเป็นไซส์ใหญ่นิดนึงสำหรับฟังในบ้านนะครับ มีล้อให้นะครับ สามารถเข็นไปเข็นมาได้ แล้วก็ชุดบนนี้ จะเป็นชุดคุมนะครับ ก็คือมีแค่ชุดคุมแค่นี้ ข้างในก็จะโล่งแล้วก็ปิดป้ายให้มันดูสวยงาม ส่วนชุด power แล้วก็ชุดดอกทั้งหมดจะอยู่ตู้ล่างหมดเลยนะครับ ก็จะมีเสียงเบสอยู่ตรงกลาง แต่ว่าเป็น bandpass นะครับ อ่าแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็น แปด นิ้ว หก นิ้ว แล้วก็แหลมสองดอก ก็เหมือนกัน แปด นิ้ว หก นิ้ว แล้วก็แหลมสองดอกนะครับ เราใช้ mix เป็นตัวรับสัญญาณเสียงนะครับ แล้วก็ส่งมาที่ pre ครับ pre ก็ส่งไปที่ power อีกสองตัวด้านหลังนะพามาดูครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับไอ้ตรงระหว่างตู้ตรงนี้เราก็จะมีคลิปล็อกให้นะครับ กันตู้มันร่วงครับ อ่ะนะครับ ก็ตอนนี้เปิดไฟฟ้าก็ใช้ switching นะครับสามตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเล่นแบตเตอรี่ก็นี่ครับ ถอดปลั๊กไฟออกแล้วก็ เสียบแดงดำได้เลยนะครับ ถ้าเสียบผิดนะครับไม่เป็นไรนะ เพราะว่าผมทำกันช็อตให้นะมีไดโอดนะครับ เห็นไหม ไอตัวจะซูมให้ดู ไดโอดสามตัวนะครับ กันไฟย้อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปคีบผิดขั้ว ก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะพังนะครับ แค่ ระบบเครื่องเสียงไม่ทำงานแค่นั้นเองนะครับเรากลับขั้วมาก็จะได้เหมือนเดิม ตอนนี้ก็เป็น power ขับ sub bass นะครับ ดอก sub นะครับ เป็นดอก สิบสอง นิ้วแม่เหล็ก หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ไว้ สาม นิ้วนะครับ ก็ใช้ power Sirocco นะครับ สองพันห้าร้อย วัตต์ตัวนี้ขับนะครับหนึ่งดอก เสียงกลางนะครับ เมื่อก่อนใช้เป็น เอ บี นะครับ พอดีว่าเสียงมันไม่จัดจ้านนะครับ ก็เลยเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่เป็นอ่า Class D สี่ Channel นะครับ เป็นตัวของ อ่า Platinum นะครับ ร้อยยี่สิบคูณสี่ตัวนี้เสียงจะดีกว่านะครับ ขับอยู่เสียงกลางสี่ดอกแหลมสี่ดอกนะครับ โดยรวมก็มีประมาณนี้นะครับ ชุดนี้ครับอยู่ในราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับสำหรับร้องคาราโอเกะนะครับ รับรองว่าเสียงดีแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวทำคลิปเสียงให้ชมนะครับ แต่เปิดดังไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นที่ชุมชนนะครับ ก็จะมีตึก แล้วก็มีห้องพักนะครับ ลองไปเมื่อกี้หน่อยนึงมันก็มันดังแรงเกินนะครับ เหมาะสำหรับไปเปิดงานเลี้ยงนะครับ อยู่หน้าบ้านหรือว่างานเลี้ยงที่โล่งๆนิดนึงนะครับอัดได้เลยนะครับ สนใจก็ทักมานะครับ ที่ร้านช่างจ๋องโมดิฟายนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้ครับผม
เลือกให้บุญพลาได้คู่นาง
เฮ็ดขายบอกคือจังได
ครับ
เงือกบ่เลือกความทางเคียงเจ้า
แบบลำโพงหน่อยให้ดังดี
ยักษ์ใหญ่
ลำโพงหน่อยเท่าใดนะ
ผีเสื้อสมุทรน้องลา
ดังดีอีหลี
เท่าใด
เจ้าแปลงเป็นคนคือใจ
อันนั้นอันนั้นพันเจ็ด
เท่าใดก็
พันเจ็ด
จังใด
พันเจ็ด
มาตัวบักอายข้างในถ้ำใหญ่สิขอปันใจให้นางเงือกน้อย
ดังดีอีหลีไปเลี้ยงวัว
น้ำตาพังย้อย
ไปเฮ็ดเองบ่
ไอทิมลูกน้อยกับเมีย
ครับ
ดังดีค่ะ
น้อ พี่ถึงต้องอยู่กินกัน
จากพันเลยสองพันห้า
ตัวน้อยตัวละพันเจ็ด
มานานปี แต่มามื้อนี้
ตัวหุ่นสามพันห้า
สายน้ำขาดจอยน้องเป็นนางยักษ์
อันนี้สองหมื่นห้า
อายลอยบ่ฮัก
เป็นแต่เอาอยู่
มันแพ้
อืม
พันเจ็ด
บ่คอย
เดี๋ยวจะมาเบิ่งดอก
มา สิ่งดินตาย
ครับ
เนี่ยอายามจะได้แต่นั้นนะ
อายถอย
เออ
ตัว
ต้อง
นั่นแหละ
น้อยเอาฟังในห้อง
พ้นลอยเมื่ออายจากนี้ อภัยมานี้ สิขอความฟังกับเจ้า ที่เสื้อสมุทรขออย่าได้เศร้าสิขอเคียงเงาพระอภัยมณี
ฮะ
สิบ่ทิ้งบ่ปา
ออกเมื่อวานนี่เด้อ
บ่ลาจากใจที่มีเมื่อของอายจนชั่วชีวิตฮักอายอีหลี คนไข้ ของน้อง
ผีเสื้อสมุทรเจ้าตัวใจอ้ายย้อนแอบแปลงกายร่างมาเป็นคน อยู่กินกันมาตั้งดนแต่สุดจะทนเพราะเจ้าเป็นยักษ์มารสุดท้ายอ้ายหนีจากถ้ำที่เจ้ากักขังไว้มาเนิ่นนานมาอยู่เกาะแก้วพิสดารตัวเจ้าสังหารเพราะนางเงือกมีภัย จึงให้ฤาษีเขาช่วยด้วยมนตรานั้นช่วยที่เกาะเจ้าแดนไกล ที่เสื้อสมุทรขึ้นมาไม่ไหวจึงต้องตรอมใจไม่เป็นอันกินใจแท้ดินไว้ดินตายคือว่าใจแท้ดินไว้ดินตายคือว่าขอโทษเด้อน้องลาที่บ่เลือกหวมทางหวังความต่างกับนางเงือกคนดีเป็นผู้บารมีมอมพานางเงือกเจ้าให้เมียเขาได้วางปล่อยคนดีให้เมียเขาได้วางปล่อยคนดีอย่าห้ำฮ้อนสามีผู้เคยคะนิ่งไก่จับปีใดปอมนใส่คนดีจับปีใดปอมนใส่คนดีลมลงสายนาทีตรอมใจพายมังตรอมใจโอ้ยพายมังพายมังโอ้ยพายมัง
มันคงเป็นกรรมที่เคยกระทำตัวใจของอาย พี่เสื้อสมุทรอกแตกสลายต้องตรอมใจตายไปเงือกอีหลี